สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวงศ์ไปดูความรักของนักแสดงสาวคนนี้กันบ้างค่ะ อย่างคุณสายป่าน อภิญญา แล้วก็แฟนหนุ่มคุณเบย์นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยความรักลงตัวมากๆ ไม่แพ้กับธุรกิจที่เขาทำร่วมกันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่ตัวติดกันไปเกือบทุกที่เลยค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงฝีมือดีสายป่าน อภิญญา แล้วก็เบย์หวานใจสุดเซอร์นอกจากความรักของทั้งคู่นั้นจะไปได้สวยแล้วนะคะ ธุรกิจร้านอาหารกาแฟค่ะขออภัยค่ะธุรกิจร้านกาแฟนั้นที่ทั้งคู่ร่วมหุ้นกันก็ดีไม่แพ้กัน ล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็เผยว่าเตรียมวางแพลนต่อยอดธุรกิจให้กับครบวงจรเพื่อคอกาแฟมากขึ้น แถมงานนี้นะคะสาวป่านก็ยังยกหน้าที่ตกแต่งร้านให้หวานใจโชว์ฝีมือเองเลยทีเดียวค่ะทุ่มสุดตัวแบบนี้ทั้งคู่ก็ไม่ปฏิเสธนะคะว่าเหมือนเป็นการวางรากฐานเพื่ออนาคตถ้าทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีทั้งเรื่องความรักแล้วก็ธุรกิจเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็คงจะเริ่มคิดวางแผนชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ
ธุรกิจที่ทำร่วมกันตอนนี้ก็ดีค่ะเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็มีแผนว่าจะขยายธุรกิจออกไป
ผมจะเป็นออกแบบภายในทั้งหมดนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ในร้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนเลือกมา
จริงๆแล้วธุรกิจไม่ได้กะว่าจะแบบให้พีคหรือแบบเป็นที่ยอมรับในในในคนหมู่หมู่มากอะนะคะ คือเราทำเพราะว่าเราอยากเป็นแบบ Coffee in Town มากกว่า บ้านปันเองอะอยู่ไกลปันไม่สามารถขับรถเข้าเมืองมากินกาแฟร้านดีๆได้ทุกวัน ดังนั้นปันก็เลยเอากาแฟดีๆอะไปไว้แถวแถวบ้านมากกว่าค่ะ มันเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกันมากกว่าค่ะ อะไรที่มันดี เราก็อยากมีความทรงจำดีๆร่วมกัน เวลาเราทำอะไรเราก็อยากให้มีความมั่นคงเกิดขึ้นอยู่แล้ว ส่วนเรื่องแบบแต่งงงแต่งงานหรือเรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยก็เอาวันนี้ให้ดี ถ้าวันนี้ดีอนาคตมันก็จะดีแล้วมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมากกว่า
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณสายป่านกับคุณเบนั้นจะราบรื่นดีหรือเปล่านะคะแต่ว่าเชื่อว่าราบรื่นแน่นอนค่ะเพราะว่าธุรกิจนั้นตอนนี้กำลังไปได้สวยเป็นที่สนใจทีเดียวนะคะ